สวัสดีครับผมโต้ง Rocket Sound ครับ วันนี้ทาง Rocket Sound เรามีรถคลาสสิกในยุค เก้าสิบ อีกหนึ่งคัน เป็นรถ Mitsubishi Evolution สาม คันนี้เป็นรถที่เก็บงานมาค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากเลย และทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ไว้วางใจให้ทางเรา Rocket Sound เนี่ยเป็นผู้ดูแลงานเครื่องเสียงภายใน ซึ่งมีคอนเซปต์ว่าต้องการเก็บให้ดูเหมือนรถ standard มากที่สุด ก็เลยทำเป็นระบบ High Power และก็เสริมด้วย Sub Box เชิญชมด้านในกันได้เลยครับ ทางเราดีไซน์เอาจอของ Alpine ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเข้ามาติดตั้งเป็น Head Unit เล่นวิดีโอจาก ยู เอส บี หรือฟัง music จาก ยู เอส บี หรือว่าต่อจากโทรศัพท์เพื่อใช้งาน Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้เลย เสร็จแล้วจาก Head Unit ที่เราเปลี่ยนเป็น Alpine แล้วเนี่ยเราจะใช้ไปขับเคลื่อนลำโพงด้านหน้า แล้วก็ติดตั้งลำโพงเป็นรุ่น เอ็ม เอส เจ็ดร้อย เค Pro หนึ่ง คู่ ซึ่งเป็นลำโพงแยกชิ้น ลำโพงหลังเราใช้เป็นรุ่น เอ็ม เอส หกร้อย เค Pro นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นลำโพงที่ไม่กินวัตต์ และก็ให้คุณภาพเสียงที่โปร่งใสฟังสบาย ให้เสียงที่สมบูรณ์แบบมากๆครับ ซึ่งจะติดตั้งลงไปในตำแหน่งเดิมๆของรถได้หมดทุกตำแหน่งเลย ภายในห้องโดยสารเนี่ยเหมือนรถ standard แล้วนอกจากลำโพงทั้ง สี่ ตำแหน่งเนี่ยเราก็จะมี sub ของ Prism รุ่น SEW แปดหก Pro เพื่อเสริมย่านเสียงเบสให้มีพลังหนักแน่นมากขึ้นครับผม ครับผมและนี่เป็นอีกหนึ่งชุดเครื่องเสียงที่ทาง Rocket Sound เรานำมาเสนอคุณผู้ชมทุกท่านครับ ใน system แบบนี้เราไม่ได้สามารถติดตั้งได้เฉพาะในรถ Mitsubishi รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้น เรายังสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยครับผม หากคุณลูกค้าทุกท่านสนใจยังไงติดต่อมาที่ทาง Rocket Sound เราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ Rocket Sound เราจะเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ